มาเลยครับ มาดูกันว่าครับ เอา ขอเจริญพรโยมพ่อโยมแม่เฮากันสู่ผู้สู่คนครับเนาะ เป็นจั่งใดครับ ฝนตกเมื่อคืนนี่ครับ น้ำหลายบ่ครับ มีอึ่งมีเขียดบ่น้อครับ ทาง <laughs> ฝนตกเมื่อคืนนี่เป็นจั่งใดครับผม ช่วงหนาวๆ ร้อนๆ เนาะครับเนาะ ช่วงหนาวๆ ร้อนๆ เมื่อคืนนี่ครับ ฝนตกทำลายบ้านเรือน ทำลายหลังคาเฮาหลายครับ หลายกันทุกคน เอา มื้อนี้ครับ มีแนวให้ดูครับ เบิ่ง ต้องเบิ่งวันที่ 28 ครับ วันที่ 28 นะครับเนาะ ฮานอยมัดรวม ลาวสามัคคี ลาวสตาร์ครับ วันที่ 28 ครับ วันที่ 28 28 แต่ว่าวันที่ 27 ออกวันที่ 27 เด้อครับ วันนี้ครับ ผมให้เบิ่งซื่อครับ แต่ว่าวันที่ 27 นั่นลงหลายรอบแล้วครับ เรามาดูวันที่ 28 กันครับ เอา ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ เอา นี่นะครับเด้อ วันที่ 28 ครับ มันจะปล่อยไปตอนใดก็บ่ฮู้นะครับ เฮ็ดไปตะเวนครับ มันปล่อยยากยากครับ เอา วันที่ 28/3 วันที่ 28/3/67 ลาวสตาร์ ฮานอยมัดรวม ลาวสามัคคีครับ ฮานอยพัฒนาครับ วันที่ 28/3/67 ลาวสตาร์ ฮานอยรวม ลาวสามัคคี นอยพัฒนาครับผม อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ อย่าลืมนะครับ นี่ครับ โยมพ่อโยมแม่เฮากันทุกผู้ทุกท่าน วันที่ 28 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ 446 วันที่ 28 446 ครับผม แล้วก็ 4644 ครับผม 446 4644 ครับผม ชอบก็จัดครับ ห้ามพลาดนะครับ ห้ามพลาดครับ อย่าลืมนะครับ ครับ เบิ่งเลยครับเด้อ วันที่ 28/3/67 ลาวสตาร์ นอยมัดรวม ลาวสามัคคี นอยพัฒนาครับผม 446 ครับ 4644 ครับ 446 4644 ครับผม ตัวกัน 86 34 94 ครับผม อย่าลืมนะครับ เบอร์โทรอาจารย์เหมือนเดิม ทางวัดเราก็ขาดน้ำดื่มนะครับ ผู้ใดมาเยี่ยมมายาม เอาน้ำกินมานำให้เด้อครับเด้อ สู่ผู้สู่คนครับ เอา นี่ครับ 446 4644 86 34 94 ครับผม อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ บ่ได้ว่ากันครับ เอานักเลงหน่อยให้น้องมื้อนี้เนาะ นี่นะครับ เอา ดูไปแล้วครับ เบิ่งไปโดนก็จะได้เบิ่งเลขแนวทางของตัวใหม่ไปนำครับ บาดนี้ครับ เอา มานะครับเด้อ สาธุ สาธุ นี่ครับ เอา นะครับ วันที่ 29 ครับ วันที่ 29 นะครับ วันที่ 29/3/67 ครับ วันที่ 29 ครับ วันที่ 29/3/67 เบิ่งกันนะครับเด้อ มีหยังแน่ น้อยมัดรวมลาวสตาร์ ลาวพัฒนาก็มีนะครับ วันที่ 29 ย่านมีบ่ครับ นะ พิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ ดูด้วย พิจารณาไปด้วยนะครับเด้อ ฮานอยมัดรวม ฮานอยพัฒนา ลาวพัฒนาครับ ถ้ามันมีครับ มีก็เอาใส่ บ่มีก็บ่เป็นหยังครับ บ่ได้ว่ากันครับ ชื่อว่าคำเดียวนะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน บ่ได้ว่านะครับ 773 ครับ 773 ครับ 73 77 773 73 77 773 73 77 ครับ วันที่ 29 อย่าลืมนะครับเด้อ วันที่ 29 ครับผม 11 อ๋อ 77 กับ 11 ครับ แถม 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 แถมครับ มันมา 77 แล้วมันต้องมา 11 แถม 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 แถมครับ ผมลืมครับ อ่ะ เขียนไปใส่ก็ได้นะครับเนาะ นี่ฮะ มา 77 แล้วมันก็ต้องมา 1 1 ครับ 7 กับ 1 เดือนครับ อ่ะ ครับ อย่าลืมนะครับ ผมไปเลยครับ นะครับ 78 ก็มีอยู่ครับ นี่ครับ อ้าว นี่ครับ เอา <laughs> มาเห็นก็มา 77 มันก็ต้องมา 11 คือว่านะครับเนาะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ ประมาณครับ เอา นี่ครับ โทร 0610827735 ครับผม อยากได้น้ำมัน อยากได้น้ำดื่มน้ำมันโซดาเด้อครับเด้อ กันสู่ผู้สู่คนกันถืกแล้ว โชคแล้ว หมานแล้วครับ อาจารย์นำได้เด้อครับเด้อ เห็นว่า มาแล้วครับ 77 มันที่ว่าออกตรงข้าม มันที่ว่านะครับเนาะ เอา โยมพ่อโยมแม่เฮาครับ คำนวณเบิ่งครับ โอ้ ผู้สู่คนได้ตัวงามๆ นะครับ วันที่ 29 ครับผม ให้ก่อนให้ล่วงหน้าเลยครับ คันเลขออกแล้วจั่งว่าเลขเจ้าของถืก <laughs> โอ้ อาจารย์ก็บ่ชอบปานใดล่ะครับ นี่ครับ ต้องให้เห็นแนวทางก่อนครับ ถ้าออกมาแล้วจั่งว่าบ่ได้นะครับเนาะ ต้องให้เห็นแนวทางนะครับเนาะ นี่นะครับ เอา 773 73 77 แล้วก็ 377 แล้วก็ 11 ครับ 11 วงกลมให้เลยครับ 7 กับ 1 ตัวเดียวกันครับ ตัวรักตัวชอบนะครับ นะครับ ตัวรักตัวชอบนี่ครับ กันเลขตัวกันตัวรัก เอาเลขตัวกันครับ เลขตัวกันชอบ 78 นะครับ ชอบ 78 ครับ เลขตัวไม่กันนี่ มาครับ 77 ครับ มัก 77 ครับ นี่ขีดให้แล้วครับ เอา 17 ก็มักอยู่ด้วยครับ นี่แหละครับ เอา ครับ ก็จัดขัดก็ผ่านครับ บ่ได้ว่ากันครับ นะครับ เอา วันที่ มาดูวันที่เท่าไหร่ครับ โอ้ 30 มาแล้วครับ 30 ก็มาอยู่ครับ เอาเบิ่งวันที่ 30 กันครับ บัดนี้ วันที่ 30 วันที่ 30/3/67 ลาวสตาร์ฮานอยรวมลาวสามัคคีลาวพัฒนา นอยพัฒนาครับผม บ่ถ้ามีลาวพัฒนาก็ลาวพัฒนาใส่เลยนะครับเด้อ อันนั้นหลายเขียนฮอดปกเนาะ <laughs> 412 412 12 14 24 ครับผม โอ้ 412 เอามาโฮมกันเลยครับ บาด 412 12 14 ครับ 72 ครับ 72 74 34 ครับ โอ้ ครับ วันที่บ่ย่อยนะครับ วันที่ 30 นี่บ่ย่อยครับ เลขรวมหลายตัวครับ เลขรวมหลายตัวครับ เอา โอ้ ตอนถ่ายเพิ่นมาถ่ายทำเนาะครับเนาะ เสียงหักดังบึ้มเนาะ จักแม่นหยังหักครับ ทีมงานใหญ่เพิ่นมาครับ ผมย่างเลาะหาเบิ่ง ไม่มีอะไรเลย <laughs> ว่าเพิ่นมาหยอกบ่ครับ ที่อัน เพิ่นมาหยอกมายามบ่ ผมว่าเนาะ นะครับ นะครับเด้อ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน บ่ได้ว่ากันครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน บ่ได้ว่ากันจักเม็ดเลยครับเด้อ นี่ครับ 412 12 141 24 ครับ 72 74 43 ครับ เอ้า บาดนี้ใส่เบิ่งแนวทางของรัฐบาลครับ เบิ่งมื้อละน้อยเล็กละน้อยไปครับ แนวทางรัฐบาลก็มีครับ ท้ายๆ นะครับ แนวทางรัฐบาลครับ ท้ายๆ ครับ นี่แหละครับ ทีมงานเพิ่นมาถ่ายทำแนวทางตัวนี้แหละครับ เนี่ย ทีมงานเพิ่นมาถ่ายทำตัวนี้แหละครับ เสียงง่าไม้หักบึ้มเลย แต่ว่าบ่เห็นง่าไม้ไหมครับ ไม่มีอะไรหักเลยครับ เสียงเขาหักเองครับ เอ้า เลขเขียนผิด 121 ครับ เขียนผิดน่ะ 121 ครับ บาดห่า 2172 ครับ เขียนผิดครับ บ่แน่นะครับ อาจจะออกตัวเขียนผิดครับ มือพาไปครับ 212 ครับ 212 ครับ อายุ 42 ปีครับ โอ้ยครับ นี่นะครับ อายุคนเสียชีวิต 42 ปีครับ อย่าลืมนะครับเด้อ สู่ผู้สู่คนครับ โอ้ย ฮ้อนเอา อีพ่ออีแม่เอ้ย นี่แหละ แมวน้อยจับให้ 824 824 โอ้ย ตัวเดียวกันนะครับ 824 24 824 24 24 นะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญเด้อ ญาติโยมกันทุกผู้ทุกคน